สวัสดีค่ะพี่น้องสุผู้สุคนค่ะ เมนูวันนี้ปลานิลราดพริก สามรสค่ะพี่น้องจ๋าแซ่บๆนำกันค่ะพี่น้องค่ะนี่ค่ะยายไหมก็ ตำพริกเรียบร้อยเลยค่ะ เนี่ยก็จะมาทอดปลาค่ะทอด ปลานิลตัวใหญ่ๆค่ะพี่น้องจ๋า คิดถึงพี่น้องไม่ได้มาหลายมื้อก็คิดถึงคิดถึงเลยพี่น้องจ๋า ปลานิลเราไปทำความสะอาดให้เรียบร้อยก่อนค่ะแล้วก็ ทาเกลือนิดนึง
ทอดปลาทำปลาราดพริก
แล้วก็เอามาทอดค่ะพี่น้องจ๋า ปลานิลตัวใหญ่ๆเนื้อหวานๆค่ะพี่น้อง เมนู นานๆทำกินทีค่ะชอบค่ะยายไหมก็ชอบนะปลานิลราดพริกนี่มันแซ่บค่ะพี่น้องจ๋า น้ำพริกมันจะอร่อยเอามาคลุกข้าวนะโอ้ยแซ่บหลายค่ะพี่น้อง นะคะกลับอีกครั้งนึงแล้วค่ะพี่น้องจ๋าทอดให้เหลืองอลามค่ะพี่น้อง ปลานิลตัวใหญ่ๆ ปลานิลนี่ก็แพงนะพี่น้องจ๋าทุกวันนี้ค่ะ อาหารการกินก็ ปลาก็แพงเหมือนกันค่ะตัวใหญ่นี่ก็โอ้ถ้าอยู่ในเมืองก็กรุงเทพนี่ สมัยเคยซื้อนะคะโอ้โห ตัวหนึ่ง70 บาทนะคะไปให้เขาทอดแล้วค่ะ ถ้ายังไม่ทอดก็50 ถึง 60 บาทค่ะ60 บาทตัวหนึ่งที่ยังไม่ทอดค่ะพี่น้องจ๋า ปลานิลนะคะ ก็ทอดไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะสุกค่ะพี่น้อง ใช้เวลาทอดสักหน่อยนึงค่ะ ยายไหมอยากให้ดูการทอด <laughs> ให้ละเอียดสักหน่อยนึงค่ะพี่น้องค่ะวันนี้คลิปอาจจะยาวสักนิดนึงค่ะ ก็ประมาณนี้ค่ะ มีคลิปยาวบ้างสั้นบ้างค่ะ สลับสับเปลี่ยนกันไปค่ะพี่น้องจ๋า นี่ไหมทอดเสร็จแล้วเอาขึ้นแล้วค่ะนี่ค่ะพี่น้องค่ะเป็นไงคะกรอบเหลืองอร่ามเลยใช่ไหมคะพี่น้องจ๋า เนื้อฉ่ำๆค่ะ ความอร่อยนี้อยู่ที่น้ำพริกด้วยค่ะ น้ำพริกเราเอาไปผัด เดี๋ยวยายไหมจะพาไปดู สามียายไหมเป็นคนผัดน้ำพริกให้ค่ะพี่น้องจ๋า ไปดูกันค่ะ นี่ค่ะยายไหมก็ตั้งกระทะไว้ใส่น้ำมันลงไป น้ำพริกยายไหมตำใส่กระเทียมเรียบร้อยแล้วค่ะ ยายไหมผสมพริกแห้ง ผสมกันค่ะแล้วก็ตำกระเทียมให้ละเอียดเท่านั้นแหละค่ะ นี่ค่ะสามียายไหมก็จะผัดให้แล้วก็ ผัดน้ำพริกให้หอมค่ะพี่น้องจ๋า ให้หอมสักหน่อยหนึ่ง แล้วก็ปรุงเครื่องปรุงค่ะไม่มีอะไรมากค่ะ นี่ค่ะ มีไหมบอกว่ามันแห้งไปใส่น้ำมันเพิ่มนิดนึง ผัดไปสักแป๊บหนึ่งค่ะพี่น้อง ก็ผัดไปจนน้ำพริกให้มันหอมก่อนค่ะพี่น้องจ้า
วันนี้ทำอะไรจ๊ะ ปลานิลราดพริกเหรอ แซ่บๆสิ
ค่ะก็ได้แล้วค่ะแล้วก็จะเตรียมใส่เครื่องปรุงค่ะพี่น้องจ๋าทีนี้ค่ะ เตรียมเครื่องปรุงค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ เห็นไหมคะสีสันของพริกนี่จะสวยงามเลยค่ะพี่น้องจ๋าน่าทานเลยใช่ไหมคะนี่สีสวยยังไงก็ที่ดูใกล้ๆค่ะ
ใส่ไปหมดเลย
ก็ใส่
เออ ฉ่ำๆเลย
น้ำล้างครกลงไปนิดนึงค่ะ มันอร่อยที่น้ำล้างครกนี่ค่ะพี่น้องจ๋า
เดี๋ยวน้ำ ฉ่ำๆน้ำล้างครก
ผัดปลานี่สักนิดนึง มันแสบที่น้ำล้างครกนี่ค่ะพี่น้องจ๋า ค่ะใส่น้ำมันหอยลงไป
น้ำมันหอย
แล้วก็ตามด้วย ซีอิ๊วฝาเขียวค่ะซอสฝาเขียวค่ะพี่น้องค่ะใส่ กะเอาเด้อค่ะเด้อ นี่ซีอิ๊วขาวน้ำค่ะแต่มียายไหมก็เทไวค่ะพี่น้องจ๋าก็ไม่รอยายไหมหรอก <laughs> ยายไหมมองแทบไม่ทันบางครั้งอะค่ะ ก็ใส่น้ำตาลลงไปค่ะแล้วก็ผงนัวลงไปค่ะ ก็จะมีน้ำมะขามด้วยนะคะพี่น้องจ๋าขาดไม่ได้ตัวเด็ดเราคือน้ำมะขามค่ะพี่น้อง เห็นไหมก็ นี่ค่ะน้ำมะขามลงไปค่ะพี่น้องจ๋า เห็นไหมคะมันจะสามรสพอดีเลยค่ะเปรี้ยวเค็มหวานค่ะพี่น้องค่ะแซ่บๆเลยล่ะค่ะงานนี้ค่ะพี่น้องจ๋า นี่ใส่น้ำมันนั้นลงไปด้วยกระเทียมดองนิดนึงค่ะ มันจะทำให้รสชาติกลมกล่อมค่ะน้ำกระเทียมดองค่ะพี่น้องจ๋า ปลาราดพริกนี้ความอร่อยอยู่ที่น้ำพริกจริงๆค่ะอยู่ที่เครื่องปรุงน้ำพริกสามรสเนี่ยค่ะพี่น้องจ๋า เขาก็เติมน้ำในเป็นน้ำตาลลงไปอีกค่ะเพราะก็ชิมดูว่ามันขาดน้ำตาลหน่อย นี่เห็นไหมคะดูสีสันค่ะพี่น้องค่ะได้แล้วนี่ เห็นไหมคะน่าทานเลยใช่ไหมคะ เดี๋ยวยายไหมจะนำไปราดตัวปลาค่ะ เห็นไหมปลานิลมาแล้ว เห็นไหมคะราดลงไป ฉ่ำๆค่ะพี่น้องจ๋า น่าทานเลยใช่ไหมคะเห็นแล้วค่ะ เอาไปคลุกกับข้าวสวยร้อนๆค่ะพี่น้องจ๋าแซ่บๆค่ะพี่น้องจ๋า งานนี้ มาค่ะ
อืม
มาแซ่บๆน้ำกันค่ะพี่น้องจ๋าปลานิลราดพริกเนี่ยแม่มือไปจุ่มไปจิ้มดูว่า แซ่บเลยค่ะพี่น้อง
นี่
น้ำลายแตกจากค่ะพี่น้องค่ะหอมน้ำพริกที่เราผัดนะคะ
นี
แล้วก็ทอดปลาเนื้อ
่ ปลาราดพริก
ฉ่ำๆนิดๆกรอบๆค่ะพี่น้องจ๋าโอ้ยเข้ากันอ้อมล้อมค่ะพี่น้อง เห็นไหมคะ หน้าตาแบบเราทำกินเองสะอาดสะอ้านด้วยค่ะพี่น้องจ๋าทำแบบมีความสุขที่เราได้ทำอาหารทานเองค่ะพี่น้องจ๋า เมนูวันนี้ ปลานิลราดพริกสามรสค่ะพี่น้องจ๋าแซ่บๆค่ะพี่น้องไปค่ะ ไปกินแซ่บๆนำกันค่ะ กับยายไหมค่ะยายไหมขอบคุณทุกๆแรงใจ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกด Subscribe กับยายไหมนำด้วยค่ะพี่น้องจ๋าขอบคุณทุกๆแรงใจที่เข้ามารับชมยายไหมเข้ามาติดตามยายไหมยายไหมขอบคุณทุกๆคนค่ะ วันนี้ยายไหมก็ไม่มีเมนูอะไรก็ปลานิลราดพริก หอมๆให้พี่น้องมาเบิ่งกันนะคะให้พี่น้องอยากกินนำกันกับยายไหมด้วยค่ะเด้อพี่น้อง ก็ขอให้พี่น้องสุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆปังๆค่ะ เป็นไงคะเมื่อวานพี่น้องหมานกันบ่น้อค่ะหวยออกค่ะพี่น้องจ๋ายายไหมก็ได้ค่ะพี่น้องจ๋าถูก3ตัวแต่เป็นโต๊ดค่ะ เพราะว่ายายไหม ก็มีโชคมีลาภด้านนี้แหละค่ะพี่น้องจ๋าเนาะคนเราก็มีความหวังตรงนี้นะพี่น้องคะ ยายไหมก็ถูก3ตัวโต๊ดค่ะ ถ้าเป็นตรงๆโอ้โหไม่ต้องพูดถึงว่า ได้จับก้อนใหญ่ๆเลยล่ะค่ะพี่น้องค่ะ <laughs> แต่แค่นี้เราก็มีความสุขค่ะ ยายไหมก็เข้าใจว่าทุกคนก็มีความหวังค่ะพี่น้องจ๋าเวลา ความหวังของการเสี่ยงโชคอะค่ะลอตเตอรี่หรืออะไรต่างๆก็เสี่ยงโชคเสี่ยงลาภอะค่ะ ทุกคนก็มีความหวังแต่ละคนไปค่ะ ใครไม่ถูกก็ จัดต่อไปงวดต่อไปค่ะ ใครถูกก็ดีใจทุกคนค่ะพี่น้องจ๋า คนเราก็มีความหวังตรงนี้แหละค่ะ เสี่ยงโชคเสี่ยงลาภตรงนี้แหละค่ะ ยายไหมก็พอมีโชคมีลาภค่ะพี่น้องจ๋า ยายไหมก็ดีใจ ยายไหมเข้าใจค่ะ ทุกคนเสี่ยงโชคไปก็อยากได้โชคค่ะ ก็เวลาถูกมาก็มีความสุขนะพี่น้องนะ อะไรจะสุขเท่ากับการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภจริงไหมคะพี่น้องจ๋า ค่ะมื้อนี้ยายไหมก็ขอตัวไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อพ้อกันใหม่ในคลิปต่อไป ขอตัวไปกินข้าวกับปลานิลราดพริกสามรสแซ่บๆก่อนค่ะพี่น้องค่ะ ขอตัวไปกินก่อนค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องจ๋าบ๊ายบายค่ะ